สบายดีทีวีสัญจร สนับสนุนโดย
ลาคอยสิไปกาฬสินธุ์เด้อเอ้าคุณผู้ชม สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับแม่มารอกันหน้าจอทีวีเลยเออมารอหน้าจอไมโครเวฟก็แปลกสิครับต้องรอหน้าจอทีวีถูกแล้วฮะสวัสดีครับผมวีเจจ๊อบจี้สบายดีทีวีนะครับกลับมาพบกับคุณผู้ชมครับกับรายการพิเศษสบายดีทีวีสัญจรของเรานั่นเองนะครับรายการที่จะไปอัปเดตนะฮะทุกกิจกรรมความสนุกสนานครับของคอนเสิร์ตสบายดีทีวีสัญจรปีเจ็ดของเรานั่นเองนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมหอบหิ้วกระเป๋ามานี่บางคนงงนะงงนะโอ้ตาโตเลยนะว่าผมหอบมาทำไมผมจะไปจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อนะไปเที่ยวงานสบายดีทีวีสัญจรปีเจ็ดครับที่เขาจัดขึ้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับเตรียมของมาเรียบร้อยแล้วฮะนี่ใส่กระเป๋าไปว่าจะไปอยู่สัก เจ็ดแปด วันนะฮะโอ้โหนี่ฮะหมอนมุ้งอะไรผมเตรียมเรียบร้อยนะผมจะไปกางมุ้งดูคอนเสิร์ตเลยทีเดียวรวมไปถึงนี่ฮะของเล่นระหว่างทางนะฮะเผื่อว่าเกิดว่า นั่งรถไปแล้วเกิดเบื่อเบื่อโอ้เขย่าเล่นโอ้สนุกสนานเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมครับผมเอาละฮะเตรียมเรียบร้อยเอ๊ะแต่ว่า ของกิน เอ๊ะมันต้องมีของกินนะเนี่ยไประหว่างทางเนี่ยเผื่อหิวไงหมูทุบนั่นเองนะครับต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมว่าหมูทุบเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปนะฮะของกลุ่มแม่บ้านแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านนาจารนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองเพราะฉะนั้นใครที่ไปจังหวัดกาฬสินธุ์ก็อย่าลืมนะไปรับประทานหมูทุบกันวันนั้นนี่เดี๋ยวผมไปดูคอนเสิร์ตที่กาฬสินธุ์ผมจะซื้อหมูทุบเนี่ยไปฝากกับศิลปินในวันนั้นด้วยนะครับผมเอาแหละเราอิ่มท้องกันแล้วได้ของกินแล้วใช่ไหมครับพาไปดูคอนเสิร์ตดีกว่านะครับนะในวันเสาร์ที่สี่มีนาคมนี้นะครับที่ Big C Super Center อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับศิลปินมากมายทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นจ๊ะอาสยามลูลูลาล่าอาสยามแมนมณีวันอาสยามนุชวิลาวันอาสยามโอพจนาอาสยามโบดำลำซิ่งอาสยามและก็หนุ่มๆวงต๊อกโตอาสยามนั่นเองนะครับนอกจากความสนุกสนานนะครับคุณผู้ชมของคอนเสิร์ตบนเวทีวันนั้นนะฮะที่เป็นเวทีใหญ่อลังการแสงสีเสียงเต็มที่ศิลปินก็ตัวจริงเสียงจริงนะฮะไม่มีการมาก๊อปปี้โชว์อย่างแน่นอนนะครับนอกจากนั้นครับคุณผู้ชมครับของที่นำไปแจกเครื่องใช้ไฟฟ้าครับไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทวอชแท็บเล็ต home theater ทีวีพัดลมไมโครเวฟโทรศัพท์มือถือนะฮะแล้วก็สร้อยคอทองคำด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนะเตรียมไปขนกันได้เลยนะฮะรวมไปถึงเวทีโชว์เด็ดแจกครับใครที่มีความสามารถทางด้านการร้องเพลงนะฮะสามารถที่จะไปโชว์บนเวทีโชว์เด็ดแจกกันได้ได้รับของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะครับและที่สำคัญครับผู้สนับสนุนที่ใจดีของเราครับโอ้ยเขาก็จะมีของไปลดแลกแจกแถมกันนะครับเยอะแยะมากมายเพียบเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหฟังแบบนี้แล้ว อยากจะไปเหลือเกินครับเดี๋ยวเตรียมตัวไปกาฬสินธุ์ดีกว่าต้องขอบคุณผู้สนับสนุนที่ใจดีก่อนนะครับที่ทำให้เกิดงานคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับขอบคุณมากๆครับร่วมเฉลิมฉลองโดยผลิตภัณฑ์เอลเซ่เลเยอร์เค้กถูกใจถูกใจใครๆก็อยากชิมยาสีฟันซิสเทมมาสูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์เสริมเกราะป้องกันฟันผุเพื่อฟันแข็งแรงครีมหมักผมโลแลนเนทูราหมักเร็วนุ่มนานใช้แทนครีมนวดผมได้เลยใหม่เพรียวคอฟฟี่สูตรคลีออกซลาซองเขียวดีท็อกซ์พุงยุบกินปุ๊บ clean ปั๊บยาหมองน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทาไลปอนเอฟมะกรูดสูตรใหม่ Extra Clean เหนือกว่าเดิมขจัดคราบมันขจัดกลิ่นคาวแป้งหอมเอนแชนเทอร์เพราะความหอมคือเสน่ห์ของผู้หญิง ศูนย์ สอง หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า True Move H สี่ จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก True Move H Yamaha Spark แอล เอ็กซ์ ทนจริงประหยัดจังถูกใจชีวิตดีดีน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกฉลากเหลืองปรุงเติมจิ้มเหยาะขวดเดียวอยู่ วี Gift ทำให้เรื่องผู้หญิงเข้าใจง่าย Ready เครื่องดื่มให้พลังงานแบบพอดีพอดีพร้อมดูดีดื่ม Ready ขอบพระคุณมาก ๆ เลยครับคุณผู้ชมครับเอาละฮะไปก่อนฮะกลับมาพบกับผมวีเจจ๊อบจี้สบายดีทีวีได้ใหม่ในครั้งต่อไปกับรายการพิเศษสบายดีทีวีสัญจรของเรานะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเก็บกระเป๋าก่อนเพราะว่าแม่เตรียมไปกาฬสินธุ์โอ้โห พกทองด้วยพอดีว่ามีตังค์นะฮะก็เลยอะอะไรฮะ
นี่มันทองผมนี่
ทองพี่
ใช่หลักฐานกลางมือเลย
กระเป๋า
กระเป๋าผม
กระเป๋าพี่เหรอ
อยู่กับพี่ได้ไงเนี่ย
เอาไม่รู้เห็นวางอยู่แล้วก็หยิบไปแล้วครับคุณผู้ชมครับไปแล้วครับสวัสดีครับเฮ้ยพี่ไอ้
สบายดีทีวีสัญจร